โทวิตวามหาวีโร โทรันโตมะละมัตตโน โทวิตวานะปาปัง โทตะเกสังนะมามิหัง โทวิตวามหาวีโร โทรันโตมะละมัตตโน โทวิตวานะปาปัง โทตะเกสังนะมามิหัง โทวิตวามหาวีโร โทรันโตมะละมัตตโน โทวิตวานะปาปัง โทตะเกสังนะมามิหัง โทวิตวามหาวีโร โทรันโตมะละมัตตโน โทวิตวานะปาปัง โทตะเกสังนะมามิหัง